มีทานศีลภาวนา ทานเนี่ย เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดไม่มีขาดทุน จำไว้ ไม่มีขาดทุนทานเนี่ย จำไว้ นั่นพระพุทธเจ้าไม่สอนหรอกเนาะ ศีลเนี่ยตัวหนึ่ง สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีหลังวิโสทะเยศีลเนี่ยนำไปสู่ทุกอย่าง เนาะถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ศาสนาไม่เคยล้าสมัยหรอกไม่เคยเสื่อมหรอกธรรมะ มีแต่จิตใจมนุษย์นี่แหละเสื่อม ไม่มีทางศาสนาเนี่ย คนไม่มีธรรมะนั่นแหละคนล้าสมัย จะบอกให้ จำไว้ ทุกวันนี้ เพราะอะไรมันถึงเลือดเนื้อร้อนใจอยู่ เพราะมันเอากิเลสนำหน้า กิเลสก็คืออารมณ์ ทุกวันนี้เราใช้อารมณ์มากกว่าใช้สติปัญญา คนใช้อารมณ์เนี่ยทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่แต่คนใช้สติปัญญาจะใช้เรื่องใหญ่ๆให้เป็นเรื่องเล็ก เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เราต้องกลับมามองที่หัวใจเราแล้ว